เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคาเวลแม็กวายนะครับวันนี้เราอยู่กันในเมือง texas roleplay นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมปลอมตัวเป็น คนหลงทางไม่มีม้านะครับซึ่งเราจะมาดูกันนะครับว่าจะมีคนดีสักกี่คนนะครับที่จะช่วยเราไปส่งได้นะครับและจะมีใครมาปล้นเราหรือเปล่าหรือใครไม่ช่วยเราบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยน location มายืนตรงนี้แล้วนะครับผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางผ่านที่คนน่าจะผ่านบ่อย บ่อยกว่าทางตรงนี้เนาะเพราะว่ามันใกล้กว่าแบ็ควอเตอร์นะครับระหว่าง คอกวัวกับแบ็ควอเตอร์ผมคิดว่าน่าจะผ่านทางนี้ ใกล้กว่าเนาะก็เลยมายืนตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทุกคนครับผมเจอคนครับแต่ว่า เอ๊ะยังไง ยังไง เขาเลือกที่จะไปนะครับแม่หญิงคนนี้ เขาพาม้าไปดื่มน้ำนะครับทุกคน ดูซิว่าเขา จะสนใจที่จะช่วยอะไรเราบ้างไหมนะครับ และแล้วเขาก็ตรงดิ่งไปที่คอกวัวเรียบร้อยครับแม่หญิงคนนี้
Nope.
ผมว่าผมอาจจะต้องใส่เสื้อแล้วล่ะทุกคนเพราะว่า ผมคิดว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าผมเป็นโจรก็ได้นะเวลาผมถอดเสื้อ <laughs> แต่ดูสีเสื้อครับทุกคน สีเสื้อมันแบบ เอาละครับตอนนี้มีคน ผ่านมานะครับ มีคนผ่านมาหนึ่งคนนะครับรู้สึกจะเป็น sheriff หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สวัสดีท่าน
นม มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อ๋อม้าข้าตกเหวตายนะท่านข้ากำลังหาคนที่จะช่วยพาข้าไปส่งที่คอกม้านะ
มามามาขึ้นมาขึ้น
โอ้ท่านเป็น sheriff หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
โอ้ไม่ใช่แต่งตัวคล้ายๆนะท่านชื่ออะไรหรือ
ใช่พง
โอ้
ได้ ท่านชื่ออะไรหรือ
อ๋อข้าชื่อคาเวลแม็กไวนะท่านข้าเพิ่งอพยพมาอยู่ที่นี่นะ
มากี่วันแล้ว
3-4 วันได้แล้วนะท่าน
3-4 วันมีคาราวานหรือยังท่านหรือมีพรรคพวกหรือยัง
ใช่แล้ว อ่าตอนนี้ข้าดูอยู่ว่าข้ายังไม่มีอะไรเลยนะ ก็เลยปฏิเสธ
สนใจเข้าคาราวานเริ่มต้นใหม่กับข้าหรือเปล่า
โอ้ข้าจะพิจารณานะท่านท่านอยู่กลุ่มไหนหรือ
อ่า มันไม่ได้ดังหรอกมันอยู่ชื่อว่ากลุ่ม
อ๋อข้าว่าข้าเคยเห็นนะเคยเห็นในบอร์ดนะท่าน
ใช่ใช่ใช่กลุ่มนั่นแหละ
แต่งั้น
ถ้าสน แต่กลุ่มเรามันไม่ได้เน้นแบบว่าเรียกว่าทำงานผิดกฎหมายนะ
ข้าจะ ไม่ตึงใช่ไหม
ใช่ใช่เน้นแบบว่าทำธุรกิจ
ข้าเข้าใจ อ๋อเข้าใจเข้าใจงั้นข้าอาจจะต้องพิจารณาอีกทีเพราะว่าข้ามีสหายอยู่ด้วยนะ
ได้ได้
งั้นข้าขอเลขนกไว้ท่านไว้แล้วกันน่าสนใจดีนะท่านได้ท่านเดี๋ยวข้าจดไว้
ก็อยากได้ ใช่ใช่ ถ้าอยากถ้าสนจริงอะคืออยากได้คนเพิ่มมาช่วยงานมาช่วยทำอะไรนู่นนี่นั่นแหละ
อ๋อสหายข้าเขาเป็นผู้หญิงนะท่านไม่ติดใช่ไหมล่ะ
ไม่ติดเลยคือแก๊งคาราค่ากับผู้หญิงหมดเลย
อ๋อโอเค
3-4คนใช่
Give it to me like.
ได้
อยากรับอยู่เหมือนกัน
น่าสนใจนะท่านเดี๋ยวยังไงข้านกไปแน่นอนท่านขอบใจท่านมากนะ
ได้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 
สรุปท่านคนนี้นะครับเป็นคนดีนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็จะกลับไปยืนอยู่ที่เดิมใหม่เหมือนเดิมนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมายืนอยู่ที่เดิมนะครับก็หวังว่าจะไม่ได้เจอคนเดิมนะครับผม ถ้าคนเดิมไม่เห็นที่เขาไปส่งผมเนี่ยก็คงจะนึกว่าแบบเฮ้ยไอ้ชายคนนี้มัน ปกติหรือเปล่าเนี่ยทำไมมายืนอยู่ที่เดิมอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมอาจจะต้องบอกเขานะว่าผมกำลังเทสทดสอบคนในเมืองอะไรประมาณนี้ก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจกันนะ แต่คือตอนนี้ผมฮากับเสื้อสีเสื้อตัวเองมากเลยทุกคนคือชุดมันเหมือนเกย์ลับมากทุกคน <laughs> ทำไงได้นะอันนี้เสื้อตัวนี้พอดีมีสหายให้ผมมานะตอนที่ผมเป็นผู้อพยพใหม่เขาก็ให้ เสื้อตัวนี้มาใส่เขาว่าเขาซื้อผิดมานะ แต่ปกติผมอยู่ในเมืองผมไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้แน่นอนนะครับทุกคน อย่าเข้าใจผิดกันนะ มีคนถามผมในนี้ ค่อนข้างหลายคนนะครับว่าท่านเคยไปเล่นที่รัฐอื่นมาบ้างไหมเช่นรัฐโฟตี้รัฐอะไรพวกนี้นะครับก็คือผมเคยไปเล่นมาทุกรัฐแล้วนะครับจริงๆก็แค่เล่นแค่3รัฐก็คือ texas roleplay โฟตี้แล้วก็เวอร์จิเนียนะครับก็จากที่ได้เล่นมานะครับผมรู้สึกว่าชอบที่ texas เขามากที่สุดนะครับคือ ก่อนอื่นเลย gameplay คือผมว่ามันคลาสสิกแล้วมันสมจริงมัน real ดีนะครับ แล้วก็ส่วนรัฐ โฟตี้นะครับผมรู้สึกว่า gameplay เขามันก็ดูดีนะครับแต่ผมคิดว่าเขาเน้นไปทางกิจกรรมมากกว่า story นะครับเช่นพวกระบบ PVP อะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนั้นอันนี้คือผมก็ไม่ได้พูดว่าเซิร์ฟไหนเขาดีไปกว่าเซิร์ฟไหนนะครับผมพูดถึงระบบ gameplay ในการเล่นนะครับของแต่ละคนนะครับบางคนเขาก็ชอบแบบแนวกิจกรรมเยอะๆมี PVP อะไรอย่างเงี้ยครับบางคนเขาก็ชอบแนวแบบคลาสสิกธรรมดา real ๆเน้น story ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนะผมชอบผมคิดว่าทั้งสองเซิร์ฟทั้งสองเมืองเขาโอเคนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมชอบเล่นอยู่ที่รัฐนี้ texas มากกว่านะครับ ทุกคนครับผมได้ยินเสียงม้าอีกแล้วครับ ยังไงครับคนนี้จะ หยุดช่วยเราหรือเปล่านะครับ ชายชุดดำกับม้าของเขานะครับ <coughs> เขาหยุดแล้วก็ไปนะครับในที่สุด เหงาเลยกู
Nope.
มีเสียงมาร์กแล้วครับทุกคน ผ่านไปแบบไร้ใยดีอีกหนึ่งท่านนะครับ ดูทรงน่าจะรีบจัด
Nope.
ธรรมะที่แท้จริงนะครับ ย่อมไม่มีคำปลอบใจนะครับทุกคน ผมว่าผมนั่งรอแบบนี้ดีกว่านะครับ เผื่อเวลาใครเขาขี่ม้าผ่านเขาจะได้ไม่คิดว่าผมแบบเพิ่งลืมตาขึ้นมานะครับ เพิ่งเข้าเมืองนะครับ เอาละผมเจออีกหนึ่งคนนะครับ ยังไงนะครับแม่หญิงคนนี้ <laughs> ผ่านไปแบบไร้เยื่อใยคนหนึ่งแล้วนะครับ ทำไมช่างใจร้ายอย่างนี้
Nope.
ถ้านั่งมันก็ชิลเกิน บางทีเขาอาจจะคิดว่าเราแบบกำลังนั่งชมนกชมไม้ชมลำธารอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะครับ นึกว่าเรากำลังนั่งชิลอะไรอย่างนี้เขาเลยไม่อยากรบกวนหรือเปล่าวะ หรือว่าผมคิดมากไปเองทุกคน ผมต้องยืนยังไง ผมต้องยืนท่ายังไงดีวะ ให้ดูแบบเหมือนขอความช่วยเหลือทุกคนมันมีไหม คุกเข่าก็ได้ ลองดูคุกเข่า โอ้โห คุกเข่ามันก็เรียบร้อยเกิน อย่างกับประกวดมารยาทไทยให้ตายเถอะ พอเถอะผมคิดว่าเดี๋ยวเขานึกว่าอะไรเข้าสิงให้นั่งอย่างนี้ได้ โบกมือแบบอ่อนโยน ไม่น่าได้นะ คนคิดว่าเราเป็นบ้าหรือเปล่า เอาครับ ผมเจอชายชุดดำคนเดิมหรือเปล่านะ ผ่านไปแบบไร้เยื่อใยอีกหนึ่งนะครับ
Nope.
และก็อีกสองนะครับ ดับเบิลเลยน่าจะมาด้วยกันนะครับ
Nope.
ไม่มีคำว่าเมตตาปราณีใดๆเด็ดขาด <coughs> มีม้ามาอีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม ขับไปแบบไร้เยื่อใย
Nope.
บางที NPC ก็ยังดู friendly กว่านะครับทุกคน <laughs> ผ่านไปแบบไร้เยื่อใยอีกสอง
Nope. Nope.
บ้าจริง โหดร้ายป่าเถื่อน ผมจะวิ่งวนอย่างนี้นะครับ ให้เขารู้ว่าเราไม่มีม้า แม้กระทั่งหมอ อ๋อ นึกว่าหมอจะผ่านไปซะด้วยคนนะครับ อันนี้คือหมอในเมืองนะครับ หวัดดีท่านหมอ พอดีม้าข้าตกเหวตายนะท่าน
อ๋อ ถ้าจะไปคอกม้าที่สตรอเบอรี่พอดีตอนนี้
ได้ได้รบกวนท่านหน่อยนะ
เลยเลยขึ้นมาเลยค่ะ
ขอบใจท่านมากเลยนะ ข้ารอมาสักพักแล้วนะ ไม่มีม้าวิ่งเลย
โอ้โห
ที่คอกม้านี่มีคนบาดเจ็บเหรอท่าน
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อโอเค ยังดีนะครับที่หมอยังแบบยังเห็นนะครับยัง เหลียวแลเราแม้กระทั่งที่คอกม้ายังมีคนบาดเจ็บที่เขาต้องไปช่วยนะครับ ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ดีนะถือว่าเป็นหมอที่ดีนะครับเป็นพยาบาลที่ดีมาก ตอนนี้เราก็ได้ถึงคอกม้าแล้วนะครับผมทุกคน ขอบใจมากท่านหมอ
ค่ะ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าผมอาจจะต้องเปลี่ยนแบบว่าสถานที่หรือจุดยืนบ้างแล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเรากลับไปยืนตรงนั้นอีกเลยครับคนจะคิดว่าเรา ผิดปกติทางสมองนะครับ <laughs> เขาคงไม่คิดหรอกนะครับว่าเรากำลังทำคอนเทนต์อะไรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าผมจะเปลี่ยนบ้างแล้วล่ะน่าจะไป อยู่บริเวณประมาณตรงนี้ครับทุกคนตรงไหนวะ นี่ครับบริเวณประมาณตรงนี้นะครับเพราะว่า มันจะเป็นจุดเชื่อมของ ผู้ที่แบบว่า ขี่ม้าไปวาเลนไทน์ไป ฟาร์มมะเขือเทศหรือว่าไปขุดเหมืองอะไรแถวนี้ครับผมคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขี่ผ่านไอ้ลำน้ำตรงนี้นะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับก็เดี๋ยวเราไปเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ถึง แม่น้ำตรงทางไปตรงชื่อแม่น้ำอะไรวะ ดาโกต้านะครับ ดาโกต้าริเวอร์นะครับผมซึ่งจุดนี้นะมันจะเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขับผ่านไปขุดเหมืองไปฟาร์มมะเขือเทศอะไรพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่ง ขึ้นไปทางวาเลนไทน์อะไรประมาณนี้นะเขาก็จะผ่านกันนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเจอกับใครบ้างนะครับแล้ว เขาผู้นั้นนะครับจะมีเมตตาช่วยเหลือเราบ้างไหมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้ายังไงใครอยากดูแบบ story แนวพวก แนว story แก๊ง story กลุ่มปล้นอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงอาจจะต้องรอสักหน่อยนะครับเพราะว่า ผมก็เพิ่งเป็น ผู้อพยพใหม่มาในเมืองนี้เหมือนกันนะครับยังกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะครับยังไม่ได้อยากเข้ากลุ่มไหน ตอนนี้นะครับเพราะว่าลำพังตัวเองก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับอาจจะต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เน้นไปทาง ทำคอนเทนต์แนว ชิลๆสบายๆเรียบๆง่ายๆตลกๆซะมากกว่านะครับผม ทุกคนครับมีม้ามาอีกแล้วครับทุกคน
สวัสดี
และแล้วเขาก็หยุดทุกคน
ท่านมาทำอะไรตรงนี้ดู
หวัดดีท่านพอดีม้าข้าตกเหวน่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วล่ะข้าเลยรอม้าคนเร่ร่อนแถวนี้นะเพื่อที่จะ เอา
ยืมมาฉันก็ได้นะ
เจ้าให้อย่างนั้นหรือให้ข้ายืมหรือ
ให้ยืมนะใช่ให้ยืมให้ยืม
โอ้ขอบใจท่านมากเลยนะ
โชคดีโชคดีนะ
ได้เลย
ในป่าแล้วกันนะ
ขอบใจมาก ในที่สุดนะครับก็ มีคนให้เราช่วยเหลือเรานะครับโดยการ ให้ยืมม้านะครับ ซึ่งม้า ท่านคนนี้คือเท่มากทุกคน ดูม้าเขาสิ ม้าดุดุมากเลยครับทุกคน น่าจะมีฐานะร่ำรวยอยู่นะครับ พอดีผมไม่ค่อยเห็นหน้าไม่ค่อยชัดนะครับสองคนเมื่อสักครู่นี้นะครับพอดี ตอนมืดด้วยจำหน้าไม่ได้แล้วก็ลืม ถามด้วยว่าเขาชื่อว่าอะไร ก็สรุปนะครับทุกคนเอาเป็นว่าที่ผมทำคอนเทนต์มาทั้งหมดนี้นะครับว่าจะมีคนช่วยเรากี่คนไม่ช่วยกี่คนนะครับก็สรุปว่ามีคนช่วยเราเพียงแค่2คนเท่านั้นเอ้ย3คนดิ มีคนช่วยเราเพียงแค่3คนนะครับอีกประมาณ7คนนะครับน่าจะ7คนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเลือกที่จะขับม้าต่อไปนะครับโดยไม่สนใจใยดีเลยนะครับแล้วก็ มีคนเหลียวมามองเหมือนจะช่วยคนหนึ่งนะครับแต่ก็ขับผ่านไปนะครับคงคิดว่าผมเพิ่งลืมตาเข้ามาในเซิร์ฟหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับสอนให้เรารู้ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะช่วยเรานะครับยังไงทุกคนนะครับก็สนใจในเรื่องของตัวเองกันทั้งนั้นนะครับไม่ได้มีใครมาสนใจเราจริงๆได้ 100% นะครับไม่ได้เจาะจงนะครับว่าต้องเป็นเกมไหนเซิร์ฟไหนอะไรยังไงนะครับบนโลกแห่งความจริงที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยถึงแม้ว่าเราจะไปยืนโบกมือข้างถนนขอให้คนเขาช่วยเหลือนะครับก็จะมีรถไม่แทบไม่กี่คันนะครับที่จะจอดแล้วก็ช่วยเหลือเรานะครับผมแล้วก็การที่คนที่เขาไม่ช่วยเหลือเราเขาเลือกที่จะผ่านไปเนี่ยเราก็ตัดสินใจเขาไม่ได้นะครับว่าคนคนนั้นเขาเป็นคนไม่ดีนะครับเขาอาจจะมีเรื่องที่เขาต้องทำที่สำคัญจริงๆอยู่ก็เป็นไปได้นะครับเราไม่สามารถตัดสินใครได้จากตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ใหม่ผมด้วยแล้วกันนะครับก็จะพยายามหาคอนเทนต์สนุกๆชิลๆขำๆมาลงต่อเรื่อยๆแล้วกันนะครับชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ